สวัสดีครับผมโจ๊กนะครับ
สวัสดีครับ เออร์ตี้ครับ
พบกับเราสองคนในเพจภาษาหนังนะครับ
ครับผม
มีหลากหลายคอนเทนต์วันนี้เรามาในคอนเทนต์ที่ชื่อว่า
ใช่ วันนี้เป็นคอนเทนต์คุยเรื่องเดียวกันครับ
คอนเทนต์คุยเรื่องเดียวกันจะเป็นคอนเทนต์ที่เราจะชวนคุณเพื่อนๆน้องๆไปดูหนังเก่าในความทรงจำของเราสองคน
อืม อ่า แล้วเอามาคุยกัน
ชวนกันดูหนังที่เรารู้สึกว่ามันสนุกอยู่หรือเราอยากให้คุณดูจังเลย
ครับ อืมเป็นหนังไทยนี่แหละ
วันนี้เป็นหนังเรื่อง
หนังไทยปี 46 ครับ จากพี่ต้อมเหมือนกัน แต่คราวนี้เป็น
พี่ต้อมยุทธเลิศ
พี่ต้อมยุทธเลิศ บุปผาราตรีครับ
หนังเรื่องบุปผาราตรีนี่หนังเรื่องที่3ป่ะใช่ไหม
อันนี้ เรื่องแรกก็คือ
ใช่ครับเรื่องที่สามมือปืน
มือปืนเรื่องที่สองเป็น
กุมภา
กุมภาพันธ์แล้วก็บุปผาราตรีแล้วถึงไปสายล่อฟ้า
ของพันธ์ อืม อืม
ใช่ครับ
เราเคยชวนคุณดูเรื่องสายล่อฟ้าของพี่ต้อมยุทธเลิศพี่ต้อมยุทธเลิศเนี่ยเป็นคนที่ทำหนังสนุกสำหรับเรามาแป๊กเรื่องหลังๆเองนะที่ไม่สนุกอ่ะ
อืมอืมอืม ใช่ใช่
ไอ้บุปผาภาคหลังๆเราว่าไม่สนุก
อ่า
ภาคแรกเนี่ยสนุกที่สุด
อันนี้คือ
ครบรส
คลาสสิกโคตร
เป็นหนังเรื่องนึงที่สามารถพูดได้ว่าคือหนังไทยครบรสเป็นหนังผีด้วย
มีความสยองขวัญ
มีตลกมีดราม่าคือมันครบในเรื่องนี้แล้วมันสนุกจริงๆ
เออครบเลย ครับผม อืมอืมอืม
แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้พล็อตไม่ใหม่นะมันคือพล็อตแม่นาคพระโขนงพี่ลองดูนะ
อืมอืมอืม
แม่นาคพระโขนงคืออะไร
ก็คือบุปผาเหรอ
ผัวไปเป็นทหารเมียแม่งรอ
อันนี้ อันนี้ผัวไปเมืองนอก
แล้วเมียเลยตายผัวกลับมาไม่รู้ว่าเมียตายอันนี้คือแม่นาคพระโขนงนะ
อืม อืม อ๋อ
บุปผาราตรี
แล้วก็ไม่รู้ว่าตายแล้ว
พี่กิตที่เล่นเป็นผู้ชายไม่รู้ว่าบุปผาตายไปแล้วนะ
อืม
ที่กลับมาแล้วก็ทิ้งไปแล้วกลับมา
อืม
คนทั้งหอแม่งรู้หมดเลยว่าบุปผาเป็นผียกเว้นพระเอกคนเดียวคือพี่กิตศรีภูมิศรี
อ๋อภูมิเศษ
ภูมิเศรษฐ์พี่กิต
<laughs> ครับ
เป็นพระเอกเรื่องนี้
ใช่แล้วก็
เพราะตะกี้เราพยายามเกริ่นว่าเพราะมันคือแม่นาคพระโขนง
อืมอืม
มันเลยวกกลับมาวลีที่ว่าเขาบอกว่าในเรื่องหนังเนี่ยมันไม่มีพล็อตใหม่ในโลกนี้นะเว้ย
ครับ อ่าถูกสร้างไว้หมดแล้ว
ทุกอย่างมันเคยโดนทำมาหมดแล้วตอนนี้มันเป็นการ
อืม
copy paste ยังไงที่ให้มันสนุกขึ้น
ให้น่าสนใจกว่าเดิม
รีเมคยังไงให้มันสนุกขึ้นเรื่องนี้เป็นการเอาแกนแม่นาคพระโขนงมาทำได้แบบเนียนๆดีๆโดยที่ไม่บอกก็ไม่รู้อะ
สนุก เออใช่จริงจริงถูกถูก
ใช่ใช่
เอาถูกปะ
ใช่ใช่
กูไม่บอกก็ไม่มีใครรู้หรอก
แต่แม่งสนุกว่ะสนุกเออคือเข้าไปในโรงตอนนั้นน่ะก็ไม่ได้รู้อะไรก่อนเลยแค่รู้ว่ามันคือหนังผีไทยแต่ว่าพอดูแล้วแม่งเฮ้ยแม่งมีตลกด้วย
สนุก แล้วแบบ กล้าด้วยนะเราจำได้ตอนนั้นเขาโปรโมทโปสเตอร์หนังเรื่องเนี้ยเป็นแบบเหมือนเป็นพวกการ์ตูนเล่นระบาด
เออ ครับ อืม อ่าใช่การ์ตูนแบบเดียว
ว่า เชี่ยเก๋
ฟอนต์เฟินบุปผานี่คือสวยเลย
ลายเส้นคือการ์ตูนผีเล่มระบาดอะไรเงี้ย
เออ ใช่
แล้วก็มาว่าเป็นจะบอกว่าสวยก็ไม่เชิงจะบอกไม่สวยก็ไม่ใช่กลายเป็นเก๋
อืม คลาสสิกนะ
คลาสสิก
มันมี character
แล้วเรื่องเนี้ยมันสนุกจนถึงขั้นมันมีภาคต่อเยอะแยะเลยนะมี
ครับ อืม อ่า
ภาค2มี 3.1 3.2 มาริโอเล่นเนาะ
อันนั้นไม่ต้องดูก็ได้
ไม่ต้องดู แต่ยังไม่เลอะเทอะเท่าภาคสุดท้ายนะที่
ไปญี่ปุ่นนะครับ
ไปญี่ปุ่นอันนั้นเลอะเทอะมากนะ
เอออันนั้นคืออะไรอ่ะ
บุปผา
อะไรอาริกาโตะอะไรไม่รู้
อาริกาโตะ
เออ
อันนั้นเลอะเทอะมากเลยอ่ะอันนั้นแบบไม่ควรค่ากับการดูเลยอ่ะคือแบบ
แต่ก็เป็นหนังพี่ต้อมเหมือนเดิมเหรอ่ะ
เป็นหนังพี่ต้อมยุทธเลิศหนังยุคหลังๆไม่สนุกเท่ายุคแรก
เหรอ โหแต่บุปผานี่
หนังยุคแรกๆบุปผาราตรีนี่สนุกมากอย่างเงี้ย
masterpiece เลยนะบอกได้เลย ช่วงที่แบบหมอผีอ่ะหมอผีเข้าไปอ่ะ อ่า
เอ้ยมีตำรวจที่เออร์ตี้ชอบด้วยมีพี่อังเคิลกับพี่บุญถิ่นเออร์ตี้
ใช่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 พี่อังเคิล ใช่ใช่
ยุคนั้นมันเหมือนเขาจะมาดังกับเรื่องนี้ก่อนกลายเป็นแฟรนไชส์สองคนเนี้ยน่าจะเป็นตัวประกอบตำรวจตลกอ่ะจะไปโผล่ในหนังเรื่องอื่นๆแต่เขาเริ่มจุดเริ่มต้นคือเรื่องนี้
ไปโผล่ที่อื่น ต้องคู่กัน เรื่องนี้ใช่
ซึ่งมันบอกว่าเฮียน่ารักชิบหายเลยนะ
ใช่ ใช่ ใช่
ดูตลกนิดๆโง่หน่อยๆแล้วมันกลายเป็นน่ารักสุดๆเลยนะตำรวจสองคนเนี่ยพี่อังเคิลกับพี่บุญทิน
อ่า อมยิ้ม อืม
พี่ต้อมชอบเอาตลกมาเล่นหนัง
อ่าอ่าอ่า
ตั้งแต่เรื่องแรกเขานะอะไรนะ
อ่ามือปืน
ปืนโลกพระจันทร์
อ่าก็มีพี่เทพมีประเทศมีหลายคน
คือ แล้วหลังจากเรื่องนี้ก็เอาพี่โหน่งไปเป็นพระเอกด้วยซ้ำ
อ๋อพี่โหน่งเป็นพระเอก
อ่าใช่
เหมือนยุคแรกๆอะพี่ต้อมชอบเอาตลกมาเล่นหนังแล้วเรื่องนี้ตลกก็เต็มเรื่องเลยนะ
ครับ อืม
แล้วแต่ละคนมาในเขาเรียกว่าสมัยก่อนอะไม่นิยมเอาตลกมาเล่นหนัง
อืม
เพราะการเอาตลกมาเล่นหนังเนี่ยมันทำให้หนังดู look cheap คนจะดูถูกว่าไอ้เหี้ยก็ดูตลกตามวิดีโอ
อ่าใช่เพราะหน้า
ที่ร้านเช่าก็ได้ตามคาเฟ่ก็ได้
เห็นหน้าบ่อยๆอยู่แล้ว
เห็นแล้วแบบการเอาตลกมาอยู่ในหนังทำให้หนังดู look cheap พี่ต้อมเป็นคนเปลี่ยนความคิดนี้นะ
อืมอืม อืม
ซึ่งเราว่ายุคนั้นมันอาจจะยากเว้ยในการที่แบบดีกรียังไงถึงจะโอเคถึงจะดูดีที่อยู่ในหนังไม่ล้นเกินไปและไม่น้อยเกินไปที่จะทำให้ไม่ตลก
อ่า ใช่ เพราะสมัยก่อนเนี่ยการที่ตลกมาทำหนังอะพี่มาเล่นหนังอะจะไม่ค่อยมีพล็อตพล็อตจะไม่ค่อยมีอะไร
อืม
ตลกบางคนอยู่ในรายการเกมโชว์หรืออยู่ในคลิปไวรัลตลกแต่อยู่ในหนังไม่ตลก
อืม ใช่ อ่าใช่
เราว่าตลกที่อยู่ในหนังแล้วตลกอ่ะคือยอดฝีมือเว้ยเรื่องนี้นอกจากรวมตลกทั่วฟ้าเมืองไทยมาแล้วนะ
คาแรคเตอร์ชัด อืม <laughs> ตลกเก่าๆด้วยตลกที่มีอายุอ่ะอืม
คนนี้ดังมากตอนหนังออกที่เล่นเป็นเจ๊เจ้าของหออ่ะ
อ่า
อ่า อ่าอ่า
เล่นเรื่องตลก69ด้วยที่เล่นเป็นยืมน้ำปลา
อ่าใช่แล้วก็เล่นเป็นมือปืนยาคูไง <laughs> สายล่อฟ้า
อีเจนี่เป็นใครก็ไม่รู้ดังชิบหายพอมาเล่นเรื่องเนี้ยมีงานแสดงต่อเนื่องอีกเลยนะจากก่อนนั้นเขาคือใครก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
ใครรู้มั้งเขาคือใครก่อนมาเล่นหนังอ่ะ
ก็น่าจะเป็นตัวแสดงในโฆษณาแหละว่าเพราะมาจากพี่ต้อม
เออ แล้วหนังเรื่องเนี้ย
ครับ
การที่ไปเซตสตูดิโอที่เป็นหอ location มันคือหอพักเนาะ
ใช่อยู่ที่เพชรบุรีเนี่ยถนนเพชรบุรีอ่ะอืม
คือตอนนั้นอ่ะคือหอเนี้ยมันเจ๊งนะเว้ย
อ่าทั้งหอเลย
แล้วเขาก็ไปเหมาชื่อออสการ์อพาร์ตเมนต์คือออสการ์คือชื่อจริงๆเลยนะคือเหมาปิดหอพักเนี่ยเพื่อมาถ่ายหนังเรื่องนี้พอหนังเรื่องนี้ออกไปเว้ยหอเนี่ย
ชื่อจริงๆเพื่อถ่ายหนัง ไม่มีใครมาเช่า
โอ้ยคนแห่กันมาเช่าเลยนะเว้ย
<laughs> อ๋อเหรอ กล้าอยู่เหรอ
หอมันไม่มีอะไรมันไม่ได้มีผีนะ
อ๋อ <laughs> แยกแยะอ่ะแยกแยะ
อันนั้นมันคือในหนังเฉยๆเว้ยเฮ้ยไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่ปะออสการ์อพาร์ตเมนต์บุปผาราตรีเนี่ย
ครับผม
ก็เป็นการแจ้งเกิดแบบอีก step หนึ่งของพลอยเชอร์มานนะ
อืม หลายคนนะ อ่า
พลอยเชอร์มานแบบก่อนหน้านี้ก็เหมือนดังพอประมาณเว้ยพอเรื่องเนี้ยทำให้เราเห็นว่าพลอยสวยขึ้นอีก
เล่นเป็นผี
step หนึ่งเลยเว้ย
อ่า
เฮ้ยพลอยแม่งสวยชิบหายเลยว่ะ
และ acting ดีโคตร
แล้วเขาแบบเขาเล่นเศร้าๆได้ว่ะตาเขาเศร้ามากๆ
อืม ใช่
พี่น้องคู่เนี้ยแม่งตาเศร้าเขามีพี่คนนึงชื่อพี่นุ่นนะ
อืมอืมอืม
พี่นุ่น
ใช่
คนนั้นอีกคนก็ตาเศร้านะได้อะคือแบบ
อืมอาจจะเป็น character เขาป่ะพี่ก็คือตาเป็นแบบนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้เศร้าจริงอืม
พลอยเชอร์มานเรื่องเนี้ยสวยมาก
ครับ
มีคนนี้อีกคนนะที่เล่นเป็นเหมือนเป็นมา
ชมพูนุชชมพูนุช ชมพูนุช
คนนี้หน้าเหมือนซูชิ
เจนเจนชื่อเจนนะ
คนนี้เซ็กซี่แบบ
ตอนนี้เขาแต่งงานมีครอบครัวไปแล้ว
เซ็กซี่ด้วยหน้าด้วยอะไรซีนที่เขาไม่มีอะไรกับพี่กิตในโรงหนังโหโคตรเซ็กซี่นะเว้ยไม่โป๊นะแต่เซ็กซี่ชิบหายเลยอะ
อ่า เออแค่บอกว่าพล็อตเหมือนแม่นาคเนี่ยก็รู้กันแล้ว
คือแบบ อ่า
ว่าสุดท้ายเรื่องเป็นยังไงไม่ต้องเล่าเรื่องย่อละอันนี้หลายคนก็รู้
อ่า
แต่น่าดูไปดูเถอะ
เอ๊ะภาคนี้บอกว่าที่พี่กิตโดนตัดขา
ใช่
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหม นอกจากตลกน่ากลัวดราม่ามีความซอยนะ
ความโหด
มีความแบบ
แล้วไม่ใช่แค่แม่นาคนะตอนจบแม่งเป็น Sixth Sense อีกสุดท้ายคือพี่ก็กิจมันแต่ตายมาตั้งแต่เมืองนอกแล้ว
เอ้าเหรอ
เออ Sixth Sense เลย
เอาแล้วอีผีบุพาไม่รู้เหรอว่าไอ้กีตายแล้ว
ไม่รู้จี๊ดกว่าคือในน้องหมวยอ่ะชมพูนุชเนี่ยจี๊ดกว่าเดิม
โอ้ย แม่งเยกับผี
<laughs>
เย็ดแค่
ถึงได้บอกว่าแม่งคือ masterpiece
อ๋อแล้วจริงๆพี่กิตเล่นเรื่องนี้ดีนะใน part ของพี่กิตอะคือดราม่าไม่ตลกเลยนะ
อ่ะใช่
สัดส่วนตลกมันจะไปอยู่ที่พวกหมอผีนะ
จิต จิตนิดๆด้วยตั้งแต่เริ่ม
ความตลกไปอยู่ที่หมอผีที่ตำรวจ
ตั้งแต่เริ่มหลอกไอ้บุปผาละ
อ่า
เพราะหลอกเยบุปผาไงตอนต้นเรื่องอ่ะอ่า
ที่ถ่ายคลิปให้เพื่อนนะ
ใช่ใช่แต่จิตตรงนั้นน่ะที่เหลือมาก็เป็นโศกเศร้าหมดเลยก็คือเหมือนหลอกเรานะหลอกคนดู
พี่กิตนี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เล่นหนังน้อยนะทั้งที่เล่นดีนะ
อืม
ทำไมวะ
อยากรู้เหตุผลนะ อ่ะพี่โทรถามเขาเลย <laughs> แล้วเขาจะบอกเหมือนเดิม
มึงจะรู้ไปทำไม
<laughs>
รู้ไปทำไมโชว์
มึงต้องรู้ทุกเรื่องเลย
มึงต้องรู้ทุกเรื่องหรอก เฮ้ยเขารักเรานะเขาเอ็นดูเรานะกลับมาหนังของเราบุปผาราตรีเราอยากให้คุณดูจริงๆ
ครับผม อืม
แล้วมันดูได้ทางช่องทางไหนตอนเนี้ย
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
น่าจะธรรมชาติ
ช่องทางธรรมชาติ
ใช่ตอนนี้ธรรมชาติ
ไปหาดูเอาแล้วกัน
สหมงคลฟิล์ม
ใช่
มันหนังสหมงคลฟิล์มเนาะ
ลองค้น YouTube ดูก็ได้
ถ้าจะบอกว่าอยากดูแบบนอนดูสบายสบายสบายใจไม่นะมันเป็นหนังผีเรื่องนึงเลยนะตกใจนะกลัวเลยนะ
เออแม่ง คือ horror เลยสยองขวัญ
แต่ตอน part ตลกก็ตลกเลย
ใช่ชัด
part ดราม่าก็ดราม่าเลยอะไรเงี้ย
สุดจริงไปติดตามกันจ้ะ
ไปติดตามกัน
หรือใครดูแล้วคอมเมนต์ไว้
ชอบตรงไหนยังไง
ชอบตรงไหนเออมันมีช็อตจำเยอะมีช็อตจำเยอะนะเรื่องเนี้ย
คอมเมนต์มา เอ๊ะเพลงก็พอนะเพลงก็เยอะอยู่นะ
เพลงอะไรจำไม่ได้นะ
มีเพลง Fucking Hero ด้วย
อ๋ออ๋อก้านคอขับเขาทำ
ใช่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 
คือก้านคอขับทำทั้งหมดเลย
เพลงเยอะอยู่เพลงเยอะอยู่
อืมอืมอืม
เราเป็นคนชอบเพลงในหนัง
อืม
โอเควันนี้สวัสดีครับ